ถ้าจะถามว่าความสุขหน้าตาเป็นยังไง ลองมองดูภาพนี้สิครับ ครั้งหนึ่ง ณ บ้านเพ ระยอง ไม่มีห้องแอร์หรูๆ ไม่มีสเต็กจานละพัน มีแค่ลมทะเล แคร่ไม้ และก็แก๊งเพื่อนตัวดีที่นั่งหัวเราะจนฟันแทบหลุด คุณเชื่อไหมครับว่า บทสนทนาในวงนี้ 80%คือเรื่องไร้สาระ 10%คือเรื่องเผาเพื่อน และอีก 10%คือเรื่องที่คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะมัวแต่ขำ <laughs> ดูพี่เสื้อดำตรงกลางสิครับ หัวเราะขนาดนี้ผมเดาว่าคงกำลังเผาเพื่อนเรื่องสมัยจีบสาวเมื่อ 20 ปีก่อนแน่ๆ ส่วนพี่เสื้อน้ำเงินข้างหลังก็หันมายิ้มแบบ เอ้ยกูยอมแล้ว บรรยากาศแบบนี้อาหารไม่ต้องแพง แค่มีน้ำอัดลม ขนมถุง และก็กับแกล้มบ้านๆ รสชาติมันอร่อยกว่าภัตตาคารหรูเป็นไหนๆ เพราะเครื่องปรุงรสที่เด็ดที่สุด มันคือเสียงหัวเราะของเพื่อนครับ แต่พอมองภาพนี้ให้นานขึ้น ผมกลับเห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ครับ พวกเราสังเกตไหมครับว่า ยิ่งโตขึ้น วงกลมของเพื่อนที่เราคบ มันจะค่อยๆ เล็กลง เล็กลง จากเพื่อนเป็นร้อยสมัยเรียน เหลือแค่ไม่กี่คนที่เรากล้าจะถอดเสื้อโชว์พุง กล้าจะหัวเราะเสียงดังแบบไม่เกรงใจภาพลักษณ์ และกล้าที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดิบที่สุด โดยไม่ต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน ชีวิตการงานในเมืองกรุง หรือหน้าที่การงานที่พวกเราแบกไว้มันหนักนะครับ บางคนเป็นหัวหน้า บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนเป็นพ่อคน เราต้องทำตัวเข้มแข็ง ต้องดูดีตลอดเวลา แต่พอมาอยู่ที่นี่ ที่บ้านเพ บนแคร่ไม้ริมน้ำนี้ ยศถาบรรดาศักดิ์ถูกถอดทิ้งไว้บนฝั่ง เหลือแค่ไอ้เพื่อนเกลอคนเดิม คนที่มองตาก็รู้ใจ คนที่แค่เราอ้าปาก มันก็รู้แล้วว่าเราจะเล่นมุกอะไร มีคนเคยบอกว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก แต่สำหรับผม เพื่อนที่ทำให้เราลืมตายไปชั่วขณะด้วยเสียงหัวเราะ นั้นหายากยิ่งกว่า หลายคนมัวแต่ทำงาน เก็บเงิน รอเกษียณแล้วค่อยไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ลืมไปว่า พอถึงวันนั้นสังขารเราอาจจะไม่ไหว หรือเพื่อนคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่รอเราแล้วก็ได้ ดูภาพนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ต้องรอให้รวยล้นฟ้า ไม่ต้องรอวันหยุดยาว แค่มีเวลาว่างตรงกัน มีใจที่อยากจะเจอ ระยอง บ้านเพ หรือที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำ มีลม และมีเพื่อน แค่นั้นแบตเตอรี่ชีวิตที่ใกล้หมด ก็ถูกชาร์จจนเต็มเปี่ยมภายในไม่กี่ชั่วโมง ดูจบแล้ว ลองหยิบมือถือขึ้นมาสิครับ ทักไปหาเพื่อนเก่าในกลุ่มไลน์ที่เงียบมานาน ถามมันสั้นๆว่า เฮ้ย เสาร์นี้ว่างเปล่า ไปนั่งโง่ๆริมทะเลกันไหม ไม่ต้องมีแผนเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เพราะความสุขบางทีมันก็เรียบง่ายแค่นี้เองครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับมิตรภาพที่อยู่รอบตัวครับ สวัสดีครับ